ในทุกๆสงครามเนี่ยมักจะมีภาพที่เราไม่คาดคิดว่าจะได้เห็นอยู่เสมอครับยกตัวอย่างเช่นเหตุการณ์ในช่วงท้ายของสงครามโลกครั้งที่2ที่กองทัพเยอรมันเนี่ยประสบกับปัญหาขาดแคลนกำลังพลสุดๆทำให้ต้องมีการเกณฑ์ประชาชนของตัวเองมาช่วยรบพร้อมกับจัดตั้งกองกำลังประชาชนที่มีชื่อว่าโวสตรุมขึ้นมาซึ่งก็เกณฑ์มาเพื่อต่อต้านการลุกรานจากฝ่ายโซเวียตนั่นแหละครับแต่ว่าในวันนี้ครับเหตุการณ์ไม่คาดคิดที่เราอยากหยิบยกขึ้นมาพูดเนี่ยมันเกี่ยวกับหลวงพี่แห่งกัมพูชารูปหนึ่งที่ต้องวางตาลปัตรแล้วหันมาจับปืนออกรบเพื่อต่อต้านการลุกรานของฝ่ายข้าศึกนั่นเองซึ่งท่านเนี่ยก็ออกรบในขณะที่ยังห่มจีวรอยู่ด้วยซ้ำครับโดยเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นในยุคสมัยของสงครามกลางเมืองกัมพูชาเป็นสงครามระหว่างฝ่ายสาธารณรัฐเขมรที่นำโดยสหรัฐกับฝ่ายเขมรแดงที่เป็นคอมมิวนิสต์ซึ่งได้รับการ support จากจีนและก็โซเวียตซึ่งในช่วงที่สงครามกัมพูชากำลังดำเนินอยู่เนี่ยพระที่มีชื่อว่าไมยุมซึ่งจำวัดอยู่ในจังหวัดกำปงสปือโดยท่านครับต้องละทิ้งความเป็นพระที่บวชมานานกว่า30พรรษาแล้วลุกขึ้นมาต่อสู้กับฝ่ายเขมรแดงคือช่วงปี 1970 เนี่ยตอนนั้นวัดในหมู่บ้านที่ท่านจำวัดอยู่ได้ถูกฝ่ายเขมรแดงบุกเข้ามาพร้อมกับสังหารพระลูกวัดแบบไม่แคร์บาปเลยแล้วทำไมฝ่ายเขมรแดงต้องทำแบบนั้นหากเราอ้างอิงแถลงการพรรคคอมมิวนิสต์ตอนนั้นเนี่ยเขามองว่าศาสนาเป็นเครื่องมือของชนชั้นนำที่ใช้มอมเมาผู้คนโดยเฉพาะกับชนชั้นกรรมาชีพครับทั้งนี้ก็เพื่อให้ง่ายต่อการปกครองแล้วก็ควบคุมไม่ให้ประชาชนในประเทศเนี่ยมีแนวคิดต่อต้านกลุ่มชนชั้นนำนั่นเองครับฝ่ายเขมรแดงเขาเชื่อครับว่าศาสนาต่างๆเนี่ยเป็นเหมือนกับมายาคติที่ไม่ได้สร้างอะไรให้กับสังคมเลยแถมยังเป็นภัยต่อการปฏิวัติและการสร้างชาติขึ้นมาใหม่ด้วย เป็นมุมมองของฝ่ายเขมรแดงเขาอะนะครับทำให้ในช่วงสงครามกลางเมืองฝ่ายเขมรแดงเนี่ยก็ไล่สังหารพระไปจำนวนมากเลยทีเดียวส่วนวัดแล้วก็พุทธสถานจำนวนมากเนี่ยก็ถูกทำลายไปด้วยครับแล้วเหตุการณ์ต่อมาก็แน่นอนอยู่แล้วครับเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกสังหารเนี่ยพระสงฆ์หลายรูปก็เลยเลือกจะทำการลี้ภัยมายังประเทศไทยหรือไม่ก็ไปกรุงพนมเปญครับต่อมาครับหลังจากศาสนาตกอยู่ในภัยอันตรายท่านเองเนี่ยก็เลยเข้าร่วมกับกองทัพแห่งชาติเขมรในปีเดียวกันแล้วก็ต่อสู้กับฝ่ายเขมรแดงเรื่อยมาโดยมีวิดีโอ footage อยู่ตัวหนึ่งครับที่ถ่ายไว้ในปี 1973 ที่เผยให้เห็นภาพร้อยโทมายุมกำลังนำทหารของท่านที่คาดว่าเป็นทหารจากทัพภาคที่ 2 เข้าปะทะกับกองกำลังฝ่ายเขมรแดงบริเวณทางหลวงหมายเลข 4 ที่ตอนนั้นทางหลวงเส้นนี้เนี่ยเป็นเส้นทางสำคัญทั้งในการสัญจรแล้วก็ส่งกำลังบำรุงโดยพระมายุมครับมีทหารอยู่ใต้บังคับบัญชาราว120 นายซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็เกณฑ์มาจากหมู่บ้านเดียวกับท่านนั่นแหละครับส่วนอาวุธเนี่ยก็มีแค่พวกปืนเล็กยาว M16 แล้วก็ M79 เท่านั้นเองต่างกับฝ่ายเขมรแดงมากๆครับที่มีปืนครกเป็นอาวุธหนักโดยการต่อสู้กับฝ่ายเขมรแดงเนี่ยก็กินเวลาหลายสัปดาห์เลยทีเดียวครับซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าการรบในช่วงเวลานั้นเนี่ยมีผลแพ้ชนะอะไรยังไงแต่หลักๆเลยก็คือในปี 1975 เนี่ยฝ่ายเขมรแดงสามารถเอาชนะฝ่ายรัฐบาลแล้วก็ยึดครองกัมพูชาได้สำเร็จ ซึ่งก็ถือเป็นการเริ่มการปกครอง แล้วก็การสังหารหมู่อย่างโหดเหี้ยมโดยฝ่ายเขมรแดงนั่นเองครับสุดท้ายเนี่ยก็ไม่มีใครรู้ครับว่าชะตากรรมของพระมายุมกับทหารที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของท่านเนี่ยสามารถหนีออกมาจากกัมพูชาได้ หรือว่าถูกฝ่ายเขมรแดงสังหารไปแล้วกันแน่เรื่องทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับมีเกร็ดความรู้เพิ่มเติมนิดนึงครับก็คือต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เป็นครั้งแรกนะครับที่พระต้องเข้ามามีส่วนร่วมในความขัดแย้งเพราะถ้าหากเราย้อนกลับไปในโบราณกาลพระเนี่ยก็เข้ามามีบทบาทในการรบด้วยเช่นกันอย่างในญี่ปุ่นครับที่จะมีพระนักรบที่เรียกว่าโซเฮซึ่งถูกฝึกให้มีขีดความสามารถในการรบอย่างช่ำชองแล้วก็สามารถต่อกรกับกองกำลังของเหล่าโชกุนได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับโอเคครับตอนนี้ช่องของเราเนี่ยก็กำลังจะเดินทางถึง 400,000 ซับแล้วยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ติดตามกันมาตลอดใกล้สิ้นปีแล้วอากาศก็เริ่มเย็นแต่ก็ไม่รู้ว่าจะหนาวสักกี่วันนะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อสุดท้ายก็ผมขออะไรสักอย่างหนึ่งละกันนะถ้าชอบก็กดไลค์ให้เราสัก3 ครั้งได้ไหมส่วนใครยังไม่กดซับเนี่ยก็เอาสักหน่อยนะ โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับทุกคน
Holiday Gift Festival เทศกาลของขวัญต้อนรับวันหยุด สินค้าเวลเลอร์ PX ลดจัดให้ในราคาพิเศษ ไม่ว่าจะนำไปเป็นของฝากของที่ระลึก หรือของขวัญสำหรับจับฉลาก สามารถเลือกสรรได้แล้ววันนี้ทุกช่องทาง ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2567 แจ้งเพิ่มสำหรับลูกค้าเจ้าหน้าที่หน่วยงาน เพียงแสดงบัตรข้าราชการ จากปกติลด 10%พิเศษลดเพิ่มเป็น 15%ที่ช่องทาง Facebook Line แอดและหน้าร้าน ส่วนลูกค้าทั่วไปไม่ต้องน้อยใจนะคะ เพราะยังได้ส่วนลด 10%ทุกช่องทาง และทางเวลเลอร์ของเราก็ขอแจกรางวัลสุดพิเศษสำหรับลูกค้าที่ซื้อครบ 1,000 บาท ได้สิทธิ์ลุ้นรางวัลสุดพิเศษ ประกาศผลแจกรางวัลวันที่ 8 มกราคม ปี 68 นะคะ ไปช็อปกันค่ะ